สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ดาวน์โหลดเกม บวก ติดตั้งเกม ของเว็บ psionicupload.blogspot.com ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเกมที่เราจะโหลดเล่นกันก่อนครับ สมมุติว่าผมเลือกเกมนี้แล้วกัน เข้ามาแล้วก็ ดูครับสเปคเครื่องของใครไหวไหม ก็ดูตามนี้กันไปเลย ของผมไหวแน่นอนครับ อันนี้ครับวิธีติดตั้งเกมมีบอกอยู่แล้ว เกมอยู่ที่ 5.88 กิกนะครับ ผมจะกดตรงนี้ เพื่อการดาวน์โหลด part ที่ 1 รอ 5 วินะครับ part ที่ 1 กดดาวน์โหลดครับ สังเกตว่าใครที่ใช้ IDM นะครับ ไฟล์ของตัวเกมเนี่ยมันจะมั่วๆอยู่นะครับ ให้เราไปเซฟที่ได้ไหนก็ได้นะครับ ผมก็เซฟไว้ในนี้ เนี่ยครับ ไฟล์เกมมันจะมั่วๆอยู่ให้เราตั้ง เช่นผมตั้ง 111 ครับ ไฟล์แรก ผมก็กดดาวน์โหลดไป ปั๊บ ก็รอโหลดจนเสร็จนะครับ สมมติว่าผมโหลดเสร็จแล้ว1 part part ที่ 2ครับทำเช่นกันครับ รอสักครู่ครับ ทำเช่นเดียวกันครับ ไปที่เราต้องการจะเซฟไฟล์เกม part ที่ 1 ผมตั้ง 111 ใช่ไหมครับ แต่ part ที่ 2 ผมจะตั้ง 112 เพื่อไม่ให้ไฟล์ชื่อของไฟล์เกมเนี่ยมันมั่วทำให้ติดตั้งไม่ได้ครับ ก็กดเซฟแล้วก็กดเริ่มดาวน์โหลดครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกระครบ 7 part part ที่ 3 ก็ ชื่อไฟล์ของเกมนั้น 113 part ที่ 4 ก็ 114 blah blah ไปนะครับ จนถึง part ที่ 7 สมมุติว่าผมดาวน์โหลดครบหมดแล้วนะครับ ของผมจะก็โหลดก็จะโหลดอยู่ในนี้ สังเกต part ที่ 1 จะเป็น ไฟล์นี้ครับไม่เหมือนเพื่อน ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป รอสักครู่ครับ ขึ้นมาแล้วก็ หาที่ทำการเซฟ ไฟล์เกมครับ ผมจะเซฟไว้ที่ไดรฟ์ D ตามนี้ครับ กด Extract Password เอามาจากไหนครับ เข้าไปที่เว็บ จะอยู่ข้างล่างนี้ครับ ก็ก๊อปไปเลย วาง กดโอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะผมติดตั้งไปแล้วในเครื่อง ก็ รอจนเสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วมันจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมาครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วทำไงต่อ ต้องใช้โปรแกรม Daemon Tool นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์โหลดข้างล่าง คลิป ไว้ให้ ขึ้นมาแล้วนะครับ ปกติเนี่ยมันจะไม่มีอะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยหน้าต่างโปรแกรมมันจะเป็นแบบนี้ กดไปที่ add image นะครับ ถุย add image กดเข้าไป เนี่ย พอคลิกเข้าไปในนี้นะครับ มันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็เลือก นี่ครับ เข้าไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึงตรงนี้เราก็คลิกตัวนี้นะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ กด Open จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกครับ นี่ดับเบิลคลิกไม่ได้ ออกเข้าใหม่ ช้าจัง มาแล้วนะครับ ให้เรากดออกก่อน กดไปที่ add image นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ เราได้ไฟล์นี้แล้วให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ ตรงนี้นะครับ หรือกด เมาส์ตรงนี้ก็ได้ แล้วพอ เสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา ให้เราคลิกขวากดคำว่าเมาส์นะครับ ก็รอจนเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดโปรแกรมไปได้เลยครับ ทีนี้ คลิกดับเบิลคลิกที่ My Computer ให้ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับ กด Set Up กด next เลือก ไดรฟ์ที่เราจะติดตั้งนะครับ กด next ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กด install สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับ รอไปเรื่อยจนกว่าจะเสร็จนะครับ ของผมเนี่ย จะไปอยู่ในนี้นะครับ เมื่อกี้ไฟล์ที่ ติดตั้งเมื่อกี้ อยู่ในไดรฟ์ C นะครับ แคร็กทำยังไงครับ แคร็ก ให้เราไปที่ ถุยให้เราไปที่บิน 32 ครับเดี๋ยวเมื่อกี้เข้าไป แล้วเราก็เข้าไปที่แคร็กนะครับ Copy ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มาวางในนี้นะครับ ปั๊บ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คุณสามารถเข้าเล่นเกมได้เลยครับ โดยดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ หรือว่าคลิกขวาที่หน้าจอเลือก New แล้วก็ Shortcut นะครับ หาเกม ที่เรา อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยที่ติดตั้งอ่ะ นี่ครับ บิน 32 นี่ชื่อเกม ไฟล์นี้ครับ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อเกมครับ มันตั้งมาให้แล้วกด Finish ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาบนหน้าจอของเราครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าเล่นเกมได้เลยครับ <coughs> ทีนี้ใครมีปัญหาอะไร สามารถ เม้นใต้คลิป หรือว่า ไปที่เพจ ของ เว็บเกมนะครับ มันจะมีบอกอยู่เห็นไหมครับ คลิกเข้าไป สอบถามในนี้ได้เลยครับ นี่ครับ อ่านก่อนโหลด วิธีแก้ไข ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับ One to Up นะครับ คือเว็บ โหลดเกม มีให้ดูนะครับ วิธีแตกไฟล์นามสกุล One to Up โหลดช้ามาก ทำยังไงครับ เข้าไปดูได้ครับ มีบอกอยู่ เมาส์ของผมอาจจะไม่เห็นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ ไม่รู้เป็นสาเหตุอะไร มีอะไรก็ เม้นไว้ใต้คลิป YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โปรแกรม ของอันนี้ไว้ให้ใต้คลิปครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ